เอาน้ำเปล่าค่ะไม่ได้
ดีค่ะ เป็นไงคะฉีดวัคซีนแล้วเป็นไงบ้าง
โอนมาด้วยค่ะสี่สิบสี่สิบห้าสิบสตางค์
ฮะ เป็นไงคะรู้สึกยังไง
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม ไหนนั่งลงได้ไหมหาที่นั่งได้ไหมหนุนไปนั่งเก้าอี้
อย่าลืมเอาไว้บน
ไปนั่งเก้าอี้เลย อันนี้โฟกัสหนึ่งกับโฟกัสสองเหรอ อ๋อโฟกัสหนึ่งกับโฟกัสสอง อารู้อย่าตีเพื่อน ไม่ทำอย่างนี้นะคะไม่น่ารักนะคะ อืม อืม ฮัลโหลไม่แกล้งเพื่อนค่ะ
มันฉีดสองข้าง
ผมผมผม
มันฉีดสองข้าง
จริงเหรอ
ผู้ปกครองอย่าลืมไปนัดเข็มสองนะคะ หากมากับพร้อมกับโรงเรียนให้ติดต่อกับทางโรงเรียนนะคะพี่ขอบคุณค่ะ